ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเราเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเราอย่างแท้จริง ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ที่เราจะได้จดจารึก บันทึกตำนาน ที่เราเป็นผู้สร้างตำนานขึ้นให้กับตัวเราเอง และเป็นผู้ปลดปล่อยตัวเองออกจากโลกใบเก่าอย่างสิ้นเชิง The Masterpiece New Normal วิถีชีวิตใหม่ เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER ผู้ค้นพบระบบปฏิบัติการทางจิตยุคใหม่ เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 3 episode ที่ 2 ตอน ลมหายใจแห่งอิสรภาพ รู้สึกกับชีวิต รู้สึกกับความรู้สึกที่ทรงพลังที่สุดที่มันได้เกิดขึ้นกับหัวใจของเราแล้ว นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้ว ในหัวใจดวงนี้ เรามาอยู่ที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่า เราจะใช้ชีวิตให้ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ และ เราเริ่มต้นมันตั้งแต่วินาทีนี้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และมีความหมายด้วยตัวของเราเอง รู้สึกกับการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันนี้ การติดต่อสื่อสารกับจิตใต้สำนึก การเชื่อมโยงกับดวงวิญญาณของเรา มันสั่นสะเทือนอานุภาพจิตใต้สำนึกที่ทรงพลัง ดุจดังเปลวเพลิง ที่รุ่งโรจน์และโชติช่วงชัชวาล ที่จะทำให้เรากลายเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายที่สุด ทุกลมหายใจ ตราบเท่าที่เรามีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ เวลานั้นได้มาถึงแล้ว วินาทีนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว กับการกลับมาเคารพและเลือกใช้ชีวิตในแบบที่คู่ควรที่สุด ด้วยตัวเราเอง ไม่มีสิ่งใด ที่จะมาหยุดยั้งเราได้ ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเราเลือกใช้ชีวิต ในแบบที่เป็นตัวเราอย่างแท้จริง ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ที่เราจะได้จดจารึกบันทึกตำนานที่เราเป็นผู้สร้างตำนานขึ้นให้กับตัวเราเอง และเป็นผู้ปลดปล่อยตัวเองออกจากโลกใบเก่าอย่างสิ้นเชิง พวกเราที่รักทุกคน ขอให้พวกเรารู้สึกถึงชีวิตที่แท้จริงที่เรากำลังสัมผัสในวินาทีนี้ ขอให้เราสัมผัสกับชีวิต และการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณพร้อมๆกัน การตื่นรู้ครั้งนี้เป็นการตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นการตื่นรู้ที่จะทำให้เราออกจากความมืดมน เป็นการตื่นรู้ที่ทำให้เราออกจากความงมงาย เป็นการตื่นรู้เพื่อทำให้เราเป็นอิสระจากความโง่เขลา จากความขาดเขลา และทำให้การมีชีวิตอยู่ของเราเต็มไปด้วยอิสรภาพและความสุขที่แท้จริง ค้นพบหัวใจของเราอีกครั้งหนึ่ง ค้นพบความรักและความรู้สึกที่ทรงพลังในระดับของญาณปัญญา เพียงแค่พวกเราปิดตาลง เราจะเข้าถึงโลกใหม่ ที่เราทุกคนมีอยู่ภายใน มันคือการส่งคลื่น Cosmic Love พลังอำนาจจักรวาล ไปสู่สรรพสิ่งผ่านหัวใจ และจิตวิญญาณของเรา ผ่านจิตสำนึกรู้ และธาตุบริสุทธิ์ของเรานั่นเอง ความรู้สึกมีชีวิต และการค้นพบครั้งสำคัญที่สุด คือการปลดปล่อยอิสรภาพ ให้กับวิญญาณดวงนี้ จากความตระหนักรู้ข้างในอย่างแท้จริง ขอบคุณและซาบซึ้งชีวิต ขอบคุณและสัมผัสกับเสียงภายในของตัวเราเอง สักครั้งหนึ่ง สัมผัสกับจิตวิญญาณของเราที่เราพร้อม จะทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจของเรา ขอบคุณและซาบซึ้งกับอิสรภาพ ที่นับตั้งแต่นี้ต่อไป กล้าทำตามเสียงร่ำร้องของหัวใจของเรา โดยไม่กลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับ เราพร้อมกล้าที่จะตัดสินใจและใช้ชีวิตในแบบที่เป็นความฝันของเรา โดยไม่ทรยศต่อเป้าหมาย และความฝันอันยิ่งใหญ่ของตัวเรา เราพร้อมหรือยังล่ะ ที่จะรู้สึกกับชีวิตที่แท้จริงของเราอย่างลึกซึ้ง ขอเพียงแค่เราสัมผัสกับความรู้สึกนี้อย่างแท้จริง เราก็จะสามารถใช้ชีวิต และเวลาทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างวิเศษที่สุด ชีวิตที่วิเศษที่สุด มันไม่ได้วิเศษตอนที่พวกเราถูกลอตเตอรี่ มันไม่ได้วิเศษตอนที่เราได้ในสิ่งที่เราปรารถนา แต่มันจะวิเศษที่สุดตอนที่เราทำสิ่งที่มีความหมาย และมีคุณค่าให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา กับผู้คนบนโลกใบนี้ กับโลกและจักรวาล มันจะวิเศษที่สุดเมื่อเราค้นพบชีวิตและความอิ่มเอมอันบริสุทธิ์ ที่เกิดขึ้นจากดวงวิญญาณของเราต่างหาก สัมผัสจิตวิญญาณของเราเถิด สัมผัสความรักที่ไม่มีวันสูญสลายไปจากลมหายใจของเรา ความรักนิจนิรันดร์ที่มันสถิตอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา เพื่อเสริมสร้างและสั่นสะเทือนอานุภาพแห่งความล้ำเลิศในการมีชีวิตของพวกเราทุกคน มันเป็นความรู้สึกที่ไร้ซึ่งความคาดหวัง เป็นความรู้สึกที่ไม่มีเงื่อนไข และเป็นความเบิกบานที่ไร้ขีดจำกัด มันจะทำให้ทุกคนได้เข้าถึงอิสรภาพที่แท้จริงของจิตวิญญาณ หรือจิตใต้สำนึกนั่นเอง สัมผัสจิตวิญญาณที่แท้จริงด้วยตัวเราเอง ซึ่งมีแต่เราเท่านั้นที่จะทำให้มันเกิดขึ้นด้วยจิตวิญญาณ ด้วยตัวของเราเอง ทุกสิ่งที่เรารู้สึก ทุกสิ่งที่เรากำลังรับรู้ มันสถิตอยู่ในหัวใจของเราทุกคน มันรอให้เราเป็นผู้เลือก และสั่นสะเทือนอานุภาพอันยิ่งใหญ่นี้ออกมา ด้วยตัวเราเอง สัมผัสความรู้สึกของหัวใจของเรา ของชีวิตของเรา ของดวงวิญญาณของเรา แล้วเราจะรู้ว่า มันถึงเวลาแล้วที่เราจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าที่สุดบนโลกใบนี้ นี่คือความปรารถนาอันแรงกล้าของการค้นพบรหัสของชีวิต The Masterpiece New Normal วิถีชีวิตใหม่ของการค้นพบจิตวิญญาณของตัวเองอย่างแท้จริง ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER